Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update The Smartphone Secret วันนี้เรากลับมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนรุ่นที่หลายคนรอคอยและเต็มไปด้วยความลับที่ซ่อนอยู่ภายในเครื่องเดียวที่อาจทำให้โลกของมือถือเปลี่ยนไปอีกครั้ง นั่นคือ Nokia King Max สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ความรู้สึกทรงพลัง ลึกลับและแตกต่างจากแบรนด์ทั่วไปด้วยสไตล์ที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นโนเกียแต่กลับเพิ่มเทคโนโลยีระดับใหม่ที่ทำให้หลายคนต้องสนใจทันทีที่ได้ยินชื่อรุ่นนี้ ไม่ใช่แค่การเปิดตัวธรรมดาแต่เหมือนเป็นการกลับมาของตำนานโทรศัพท์ที่ถูกอัปเกรดให้ทันสมัยและแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า และครั้งนี้โนเกียใส่ความลับบางอย่างลงไปใน King Max ที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกต แต่ผมจะเล่าให้ทั้งหมดในคลิปนี้แบบไม่กัก Nokia King Max ถูกพัฒนาด้วยแนวคิดใหม่ที่เน้นความทนทานขั้นสุดเหมือนที่โนเกียเคยเป็นตำนานยุคก่อนแต่คราวนี้ไม่ใช่แค่ทนอย่างเดียว แต่ยังทรงพลังในระดับที่คุณต้องทึ่ง ตัวเครื่องมีโครงสร้างโลหะผสมเกรดพรีเมียมที่ให้ทั้งความแข็งแรงและดีไซน์ที่คมชัด มินิมอล และให้ความรู้สึกเป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธงตั้งแต่แรกเห็น โดยเฉพาะขอบเครื่องที่ถูกออกแบบใหม่ให้มีความหนาพอดีมือ พร้อมกระจกหน้าจอที่ผ่านการเคลือบพิเศษ ทำให้มีความทนต่อรอยขีดข่วนมากขึ้น และทนต่อแรงกระแทกมากกว่าสมาร์ทโฟนหลายรุ่นในตลาดตอนนี้โนเกียต้องการให้ King Max เป็นตำนานรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่แค่แรง แต่ต้องคงทนเหมือนเดิม และถึงจะไม่เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมด แต่มีคำบอกเล่าว่าโนเกียใส่ชั้นป้องกันภายในเครื่องเพิ่มอีกหลายชั้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Smartphone Secret ที่ยังไม่มีข้อมูลออกมาอย่างชัดเจน สำหรับหน้าจอ King Max ใช้พาเนลแบบ AMOLED ความละเอียดสูงที่ให้สีสันสมจริง ดำสนิทและมีอัตรา refresh สูงที่ช่วยให้การเล่นเกมและการเลื่อนหน้าจอลื่นไหลแบบไร้รอยต่อ ไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกมหรือทำงานก็ให้ประสบการณ์ที่ดีมาก และมีระบบปรับความสว่างอัตโนมัติที่ฉลาดขึ้นทำให้รองรับทุกสภาพแสงโดยไม่แสบตา แม้ในที่มืดหรือที่แดดจัดๆก็ยังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจนและสบายตา ในส่วนของประสิทธิภาพถือว่า King Max ไม่ธรรมดาเลยเพราะมาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่โนเกียปิดเป็นความลับว่าคือรุ่นใดแต่มีข่าวว่ามีความแรงระดับเรือธงทำงานหลายแอปพร้อมกันได้อย่างลื่นไหล แอร์และเล่นเกมกราฟิกหนักๆได้สบายโดยไม่สะดุดพร้อมระบบจัดการอุณหภูมิที่ช่วยกระจายความร้อนทำให้เครื่องไม่ร้อนง่ายเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ใช้งานหนักทั้งวัน แต่ยังคงเสถียรและตอบสนองรวดเร็ว แบตเตอรี่ของ Nokia King Max ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเพราะให้ความจุที่มากกว่ามาตรฐานในตลาดตอนนี้ทำให้ใช้งานได้ยาวนานทั้งวันโดยไม่ต้องพก power bank และยังมีระบบชาร์จเร็วที่ช่วยเติมพลังให้แบตแบบรวดเร็วทันใจ แต่ที่ลับกว่านั้นคือโนเกียได้ซ่อนระบบ Smart Battery AI ที่เรียนรู้ลักษณะการใช้งานของผู้ใช้ เพื่อจัดสรรพลังงานอย่างชาญฉลาดทำให้ลดการสิ้นเปลืองและยืดอายุแบตให้ใช้งานได้นานมากขึ้นในระยะยาว ด้านกล้องถ่ายภาพ Nokia King Max มาพร้อมกล้องหลักความละเอียดสูงที่ให้ภาพคมชัด สีไม่เพี้ยนและเก็บรายละเอียดได้ดีแม้ในที่แสงน้อยก็ตามด้วยเซ็นเซอร์ใหม่ที่โนเกียพัฒนาร่วมกับผู้ผลิตระดับโลกทำให้การประมวลผลภาพดีขึ้นมากทั้งภาพกลางวันภาพกลางคืน และภาพบุคคลกล้องหน้าเองก็มีระบบปรับผิวอัตโนมัติที่ให้ความเป็นธรรมชาติ ไม่เวอร์จนเกินไปแถมยังมีโหมดลับที่ทำให้การเซลฟี่ในที่แสงน้อยออกมาคมกว่าปกติ ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่หลายคนอาจไม่รู้ ด้านระบบเสียง Nokia King Max มาพร้อมลำโพงคู่ที่ให้เสียงอิ่มและคม โดยใช้เทคโนโลยีปรับแต่งเสียงที่ทำให้ทั้งเสียงเพลง เสียงดูหนังและเสียงเกมชัดเจนขึ้นมาก และยังคงความลับบางอย่างที่โนเกียไม่ได้เปิดเผย แต่มีข่าวลือว่าเป็นระบบปรับเสียงตามรูปแบบหูฟังที่ผู้ใช้งานเชื่อมต่อทำให้ได้เสียงที่ตรงกับความต้องการมากขึ้น สุดท้ายคือซอฟต์แวร์ King Max ใช้ระบบปฏิบัติการ Android รุ่นใหม่ที่ถูกปรับแต่งให้เบาลื่นและปลอดภัยมีระบบการปกป้องข้อมูลหลายชั้นที่โนเกียเพิ่มเข้ามาเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ โดยเฉพาะ Secret Security Layer ที่ช่วยป้องกันข้อมูลสำคัญและลดโอกาสการถูกขโมยข้อมูลจากแอปหรือการเชื่อมต่อ และนี่คืออีกหนึ่งความลับที่โนเกียซ่อนเอาไว้ภายในเครื่องนี้ ทั้งหมดนี้ทำให้ Nokia King Max กลายเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมาก เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหามือถือที่ทั้งสวย แข็งแรงใช้งานหนักได้และมีฟีเจอร์ลับๆ ซ่อนอยู่มากมายที่ทำให้รู้สึกแตกต่างจากสมาร์ทโฟนทั่วไป ใครที่เป็นแฟนโนเกียหรือกำลังมองหามือถือที่มีสไตล์เฉพาะตัว บอกเลยว่ารุ่นนี้คือคำตอบ